สวัสดีค่ะ ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือภาษาพาทีนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปบทที่ 10 ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เป็นคำศัพท์ใหม่ของบทที่ 10 นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไป 156 เลยค่ะ ค่ะ เปิดหรือยังคะ เปิดแล้วนะคะ เราจะมารู้จักคำนำเรื่องนะคะ บทที่ 10 กันนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ผุ ล้าง ทิ้ง ลุก อ่านดังๆเลยค่ะ แบ่ง ช้อน เก็บ ก้ม หก ผอม อ้วน อ้วก คราบ กล่อง กวาด เหลือง ลูกอม กางเกง ขยี้ ขนม ไข้สูง นอนซม เลอะ ล้อ ตาย พบ บ้วน ปวด อวด เปล่า อย่า เศษ ตรวจ แรงแรง ปิดเทอม ท้องเสีย สีเงิน ระวัง ปะปน น้ำตาล ยิงฟัน สงสัย ยกเว้น เชื้อโรค พยาธิ กติกา ตลก สกปรก อารมณ์ โรคติดต่อ ค่ะ นี่ก็คือคำศัพท์ใหม่นะคะ ของบทที่ 10 นะคะ ต่อไปครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้ความหมายนะคะ ของคำศัพท์แต่ละคำว่าหมายถึงอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะให้เด็กๆดูรูปภาพ ภาพนี้เขากำลังทำอะไรนะคะ ภาพนี้หมายถึงล้างปากนะคะ ด้วยการอมน้ำแล้วบ้วนออกมา เด็กๆคิดว่าคำนี้คือคำว่าอะไรคะ ค่ะคำนี้ก็คือคำว่า บ้วนปากนะคะบ้วนปาก ข้อต่อไปนะคะคำที่สอง ดูรูปภาพโอ้วิ่งไปเข้าห้องน้ำนะคะ คำคำนี้ หมายถึงอาการที่ถ่ายอุจจาระบ่อยกว่าปกติ คิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ เดี๋ยวคุณครูจะจับเวลานะคะ1 2 3จับเวลา หมดเวลาค่ะ คำนี้คือคำว่าอะไรคะ คำว่า ท้องเสียเก่งมากค่ะตบมือ มาดูคำที่สาม คำที่สาม ดูรูปภาพนะคะคำนี้หมายถึง แยกริมฝีปากให้เห็นฟันขบกัน คิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะคนไหนคิดออกแล้วอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบนะคะ คุณครูจับเวลาค่ะ ตอบเลยค่ะ คำนี้คือยิงฟันนั่นเองใครตอบถูกตบมือเก่งมากค่ะ คำต่อไป ดูรูปภาพนะคะ คิดว่าคือคำว่าอะไร คำนี้นะคะ หมายถึง สิ่งมีชีวิตนะคะจำพวกจุลินทรีย์เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วนะคะทำให้เกิดโรคต่างๆได้เด็กๆคิดว่าคำนี้คือจับเวลาค่ะ ตอบเลยค่ะ คำนี้คือคำว่า เชื้อโรคเก่งมากค่ะตบมือ ค่ะมาดูคำต่อไปกันเลย ภาพนี้ ตัวอะไรเอ่ย นะคะ คำนี้หมายถึงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะในระยะหนึ่งของชีวิตจะเป็นปรสิตอยู่ในมนุษย์และก็สัตว์ จับเวลานะคะ1 2 3จับเวลา หมดเวลาค่ะคำนี้คือคำว่าตอบดังๆเลยค่ะ คำว่าพยาธินั่นเองเก่งมากค่ะ อุ้ยวันนี้เด็กๆของคุณครูเก่งกันทุกคนเลยนะคะสามารถตอบถูกทุกคนเลยคุณครูคะคุณครูคะ ปรสิตคืออะไรคะ ค่ะปรสิตนะคะในทางการแพทย์ก็จะหมายถึงสัตว์จำพวกพยาธินะคะที่อาศัยอยู่ในร่างกายของมนุษย์หรือว่าสัตว์ จะคอยแย่งนะคะแล้วก็ดูดซึมสารอาหารจากร่างกายของเราไปนะคะ มาดูคำที่6กันเลยค่ะ ดูภาพนะคะมีจานมีเศษอาหารมีแก้วเลอะเทอะไปหมดเลย คำนี้นะคะหมายถึงเปรอะ หรือเปื้อนด้วยสิ่งที่น่าเกลียด รู้หรือยังอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ นะคะจับเวลาค่ะ หมดเวลาคำนี้คือคำว่า สกปรกนั่นเองเด็กคนไหนตอบถูกตบมือค่ะ ค่ะมาดูคำต่อไปเย้ ปิดภาคเรียนแล้วไม่ต้องมาโรงเรียนแล้วคำนี้คือคำว่าอะไรคะ อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบเราจะดูซิว่านักเรียนป 2/1 2/2 2/3 2/4 ห้องไหนนะจะตอบได้ก่อน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ ตอบเลยค่ะคำนี้คือปิดเทอมเก่งมากค่ะ ตอบถูกทุกห้องเลย โอ้ยเด็กนักเรียนของคุณครูเก่งมากเลยมาดูคำที่8กันเลยนะคะโอ้โหไม่สบายนอนเป็นไข้นะคะในระยะรุนแรงนะคะจนไม่อยากลืมตาไม่อยากลุกไปไหนเลยคำนี้คือคำว่า จับเวลานะคะ ตอบมาเลยค่ะคำนี้คือ นอนสมนั่นเองเด็กคนไหนตอบถูกบ้างตบมือค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ค่ะต่อไป นะคะ ครูก็จะฝากเด็กๆนะคะให้ไปอ่านเนื้อเรื่องบทที่10เข็ดแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆของคุณครูนะคะเก่งมากนะคะเก่งทุกคนเลยนะคะตบมือให้ตัวเองค่ะ1 2 3 1 2 3เยี่ยมเอาดาวไป10ดาวทุกคนเลยค่ะ ค่ะเด็กๆอย่าลืมไปอ่านนะคะ ภาษาพาทีบทที่10นะคะหน้า 158 ถึง 163 เรื่องเข็ดแล้ว เอ๊ะ อะไรเข็ดแล้ว เนื้อเรื่องจะตื่นเต้นขนาดไหน เด็กๆ อย่าลืมไปอ่านมานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย